หุ้นอันดับหนึ่งที่ราคาลง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหุ้นตัวไหนมาดูกันเลยครับกำลังพูดถึงโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับหุ้น บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยลงมาแล้วนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ High ของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับรอบที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง บาท แต่ราคาปัจจุบันอยู่ประมาณ สิบแปดจุดแปด นั่นหมายความว่าหุ้นตัวนี้ลงจากจุดสูงสุดแล้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของเมืองไทย ตอนโควิดนะครับตอนโควิดตอนนั้นเซ็ตหลุด หนึ่งพัน จุดลงไปที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า จุด บี ดี เอ็ม เอส ตอนนั้นราคา สิบห้าจุดหก รอบนี้ บี ดี เอ็ม เอส จะลงถึงโลตอนโควิดไหมครับ สิบห้าจุดหก พี่ๆลองคอมเมนต์มานะว่ามีมุมมองอย่างไร เราไปดูผลประกอบการซิว่าเกิดอะไรขึ้น มันแย่นักหรอ ทำไมราคาถึงลงเอาลงเอา ไปดูที่ผลประกอบการครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูที่สุขภาพของบริษัทนะครับ มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ หนึ่งแสนล้าน มีหนี้สินอยู่ สี่หมื่นแปดพัน ล้าน ดี อี ratio ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าแบบนี้แสดงว่าบริษัทนี้ healthy สุขภาพดี ไปดูบรรทัดกำไรสุทธิครับ อ่ะ ปี หกสี่ นะครับ กำไรอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ล้าน ช่วงนั้นยังเป็นโควิดอยู่เนาะ ปี หกห้า กำไรเติบโตขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน หกหก โตต่อเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน หกเจ็ด โตต่อกำไรเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน พอปี หกแปด นะครับ กำไร เก้า เดือนเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน มีการคาดการณ์กันว่ากำไรปีนี้ของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้าน แสดงว่ากำไรปีนี้จะพอๆกับปีที่แล้ว ถ้าเพิ่มก็เพิ่มสัก สามร้อย ล้านก็ไม่ได้มาก ส่วนปีหน้ามีการคาดการณ์ว่ากำไรของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยจะยังเติบโตได้อยู่ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเราดูผลประกอบการจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่อาจจะบอกว่าโอเค การเติบโตหรือ growth เนี่ยมันอาจจะเริ่มช้าลง ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรด้วยนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมาจากการที่ว่าฐานกำไรของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้น การเติบโตก็เลยอาจจะเริ่มน้อยลง อาร์ โอ อี นะครับ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า กำไรเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เราเอาเงินไปลง หนึ่งร้อย บาทใน บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ปีนึงผ่านไปกำไร สิบหกจุดแปด ถ้าเทียบกับในอดีตก็ถือว่าดีนะ ยังโอเคอยู่ Margin นะครับ สิบสี่จุดเก้า เทียบกับในอดีตก็โอเคนะครับ กำไรเทียบยอดขาย ยอดขาย ร้อย บาท บี ดี เอ็ม เอส กำไรประมาณสัก สิบสี่จุดเก้า จริงๆก็ไม่ได้แย่ พี อี ครับ เมื่อก่อนเคยเทรดนู่นเลยครับ สามสิบสี่สิบ เท่า ปัจจุบันเหลือ สิบเจ็ด เท่า ก็ลงมาเยอะมากนะครับ พี บี วี ก็เช่นกัน เมื่อก่อนเคย สี่ เท่า ห้า เท่า ปัจจุบัน สองจุดเก้า เท่า Dividend เงินปันผลครับ เมื่อก่อนจ่ายแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่ว่าราคาเนี่ยลงมาเยอะทำให้ปันผลตอนนี้ทะลุ สี่เปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว ในส่วนของราคาเหมาะสมนะครับ ต่อไปเช็คมาให้ล่าสุด นักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ครับ